สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 11 กันยายน 2025 นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index 54 จากวันที่ 49 ตื่นเช้ามาวันนี้เสียงบนตลาด 93.7% คาดว่าเฟดจะลดดอก 0.25% 6.3% คาดจะลดดอก 0.5%ส่วนเพื่อนสมาชิกในช่องเรา 40% คาดว่าเฟดลดดอก 0.25% 51% คาดจะลดดอก 0.5% ส่วน 9% มองว่าเฟดจะคงดอกเบี้ย นะทีนี้เมื่อคืนเนี่ยตัวเลข PPI ดัชนีราคาผู้ผลิต ของเดือนสิงหาคมเป็นตัวเลขที่ชี้ว่าผู้ผลิตต้องจ่ายราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นหรือลดลง ผลปรากฏมันออกมาดีมากปีต่อปีนะครับคาดการ 3.3% ออก 2.6% เดือนต่อเดือนลงมา 0.1 ส่วน Core PPI ที่ไม่รวมอาหารและพลังงานปีต่อปีเนี่ย คาดการ 3.5 ออกแค่ 2.8 Core เดือนต่อเดือนลดลง 0.1% นะ คือ ตัวเลขเมื่อคืนเนี่ยเพื่อนปกติเดิมทีใครที่ตามตัวเลขเศรษฐกิจจะทราบดีว่า PPI ไม่ค่อยกระชากตลาด แต่เมื่อคืนพอ PPI ออกมาเนี่ย Bitcoin ดีดตัวขึ้นไปประมาณ 3,000 จุด ออคอยไม่รู้รออะไรพุ่งด้วยเขียวทั้งกระดาน นะครับทั้งนี้อย่างที่ผมเคยเรียนเพื่อนๆ PPI คือดัชนีราคาผู้ผลิต ส่วนใหญ่เวลามันออกต่ำ CPI ก็จะออกต่ำเช่นการเวลาออกสูง CPI ก็ส่วนใหญ่ออกสูง แต่ไม่เสมอไป นะครับไม่เสมอไปเพราะอะไร PPI เนี่ยมันเป็นดัชนีมาตรวัด สินค้าและบริการที่ผลิตภายในประเทศ นะเพราะนั้น มันจะไม่เกี่ยวข้องกับ ภาษี reciprocal ภาษีเท่าเทียมกันของลุงทรัมป์แบบตรงๆมันจะเกี่ยวข้องในทางอ้อมในส่วนของ วัตถุดิบบางชนิด ที่ไม่ได้รับการยกเว้นเนี่ย ถ้ามันภาษีสูง PPI ก็อาจจะสูงตาม นะครับ แต่ในส่วนของ CPI ที่จะไปออกคืนนี้ 19:30 น.เนี่ย มันจะได้รับผลกระทบเต็มๆแรงสะท้อนจากภาษีศุลกากรเต็มๆเพราะอะไร ผู้บริโภคเนี่ยต่างจากผู้ผลิตตรงที่ว่าผู้บริโภค เวลาไปจ่ายตลาดเนี่ยซื้อได้ทั้งของที่ผลิตภายในประเทศและของที่ นำเข้ามาจากต่างประเทศเช่นกันเหมือนบ้านเราเนี่ยเราไปจ่ายตลาดเราซื้อของ OTOP ก็ได้หรือจะไปซื้อของที่ท็อปก็ได้ชีสนำเข้าไอติมนำเข้า ไส้กรอกนำเข้าเป็นต้นเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเสื้อผ้านำเข้ารถนำเข้า ของเล่นต่างๆที่นำเข้ามาเนี่ย มันจะไปสะท้อนกับตัวเลข CPI ลุ้นว่า ภาษีเนี่ยมันไม่กระทบเท่าไหร่ ถ้า CPI เป็นขาขึ้น Bitcoin มีแนวโน้ม เป็นขาลง ถ้า CPI เป็นขาลง Bitcoin ก็มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นวิ่งสวนกัน นะครับคำถามคือ ค่ำคืนนี้ CPI จะโยนกระบองสีเขียว ให้นักลงทุนเหมือนตัวเลข PPI หรือเปล่า เพื่อนๆคิดไงคอมเมนต์เข้ามา ส่วนโลกคริปโตนะครับ ข่าวดังวันนี้ก็จะเป็นข่าว Binance จับมือกับ Franklin Templeton Binance เราทราบดีเป็น Crypto Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในปัตตภี ส่วน Franklin Templeton เป็น Asset Manager ที่บริหารสินทรัพย์ 1.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย คนรู้จัก Franklin Templeton ในฐานะของ Asset Manager นึกถึง Franklin Templeton เนี่ยนึกถึง Bonds แล้วก็ Mutual Fund นะพันธบัตรกับกองทุนรวม ทีเนี้ยล่าสุดจับมือกันข่าวเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า เพื่อพัฒนาโครงการด้านสินทรัพย์ดิจิตอลที่มุ่งเป้าให้นักลงทุนสถาบันและนักลงทุนรายย่อย ในส่วนของ Security Tokenization ของ Franklin Templeton ให้เข้ากับแพลตฟอร์มซื้อขายและฐานลูกค้าทั่วโลกของ Binance นะครับ ตรงนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เวลาคนจะซื้อกองทุนรวม ผ่านธนาคาร หรือซื้อผ่านโบรกเกอร์เนี่ย มันมีค่าบริการค่อนข้างสูง นะค่าบริการสูง เวลาจะโอนกรรมสิทธิ์ก็ไม่ง่าย นะจะโอนให้ลูกให้หลาน คนเล่นกอล์ฟจะโอนให้แคดดี้เนี่ย ใช้เวลา นะ แต่ถ้ามัน tokenization เนี่ยสมมติ Franklin Templeton tokenize กองทุนรวม100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มันก็จะสามารถโอนได้ทันที และ ซื้อขายทั่วโลกผ่าน Exchange Binance นะครับ ตรงเนี้ย ซื้อง่ายขายคล่อง โอนง่าย win win แล้วก็ win เงินก็จะไหลเข้ามาทั้ง Franklin Templeton และทั้ง Binance นะครับ นั่นคือส่วนหนึ่งที่เขาจับมือกัน นะส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ย หลายคนทราบดีว่า มันต้องมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะอะไร Franklin Templeton ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อน ลูกค้า เป็นนักการเมือง เงินเก่า ลูกท่านหลานนาย นะสิ่งที่ Franklin Templeton มี เขาเรียกว่า political protection การปกป้องจากการเมือง และมีสาขาทั่วโลก นะ Binance ปีนี้อาจจะเงียบๆ แต่ 3-4 ปีก่อนเนี่ยเราเห็นแล้ว เหมือนลูกตะกร้อ อดีต CEO พี่ตี CZ ถูกกระทรวงยุติธรรมฟ้อง ไปติดคุก ไปลอกท่อที่แคลิฟอร์เนีย ประเทศหลายประเทศแบน Binance Binance.com นะครับ ไม่ใช่ Binance Thailand หรือ Binance .us แต่ Binance.com เนี่ยโดนแบนทั้งอเมริกา แคนาดา ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย แล้วก็อีกหลายประเทศทั่วโลก แต่ตอนนี้ Binance สามารถพูดได้ว่าอัวกินติ่มซำกับ Franklin Templeton หรือจะเอาไงนะครับ เพราะนั้นการจับมือกันครั้งนี้มันผนึกกำลังเงินเก่าการลงทุนแบบดั้งเดิมมาผสมกับโลกการเงินแบบใหม่ ผ่านระบบ Tokenization โอกาสที่พวกเรานักลงทุนตามดำจะกระจายความเสี่ยงจะลงทุนในอนาคตเนี่ยมันยิ่งกว้างขึ้นคริปโตบล็อกเชนมันจะเป็นมากกว่าคริปโตและบล็อกเชนนะครับ เพราะนั้นติดตามมันต่อไป อดทนรวยต่อไปค่ำคืนนี้อีกครั้งนะครับ 19:30 น.ตัวเลข CPI ผลกระทบจากภาษีนำเข้าสินค้า จะหมู่หรือจ่าเนี่ยคืนนี้รู้แน่นอน วันนี้คร่าวๆประมาณนี้เช่นเคยนะครับ การอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้สีเริ่มวิ่งไปบนฟ้าถ้าแกจะแพง XRP จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและเชนรู้นำแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันคลื่นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ Hold เดียวกัน